โอ้ยพี่น้องไม่ได้อย่างนี้ เป็ดปักกิ่งโตใหญ่โตหยักหิมะบาทที่นี่พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ อันนี้เป็นอัน กระเทียมกระเทียมกับหอมแดงทอด กับอันนี้เป็นน้ำซุปมันหิมะบาทที่นี่พี่น้องเป็นโสดละดีสีกับใครก็ได้ ไม่ต้องกลัวเหงาไม่ต้องกลัวใคร ว่าเราจะไม่แต่เลย วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่บ่เด้อสมันแต่เลย เป็นโสดละดีสีกับไผก็ได้ ไม่ต้องกลัวเหงาไม่ต้องกลัวใคร ปูนิบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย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 เป็นโสดละดีสีกับไผก็ได้ ก็สมันแต่เลยเบา ทรงผมใหม่ใช้ได้กว่าเดิม เป็นมาดอนน่า มาดอนน่า เป็นสุดละดีสิ่งกับไผก็ได้บ่ว่าเราสมัยแต่ละหิมากินข้าวน้ำกันมาเด็กพี่น้องสุขูสุคนมากินข้าวด้วยกันนะครับเป็ดปักกิ่งโบมันเลิศนะครับเป็ดปักกิ่งโอ้ยฮอนฮอนฮอนเอาออกจากเตาอบใหม่ๆนะเลิศสมัยจันเลย มันร้อนมากเลยนะคะ โบยซื้อ ซื้อที่อันร้านเออยังก่อนละ ร้านสปริงเวลหมู่บ้านนี่เห็นบ่ ซื้อที่ร้านสปริงเวลนะคะร้านที่เป็นขายอยู่สปริงเวลเป็นแฟนคลับแฟนคลับมันเป็นคนนี่ยังก่อนล่ะเพิ่นเป็นคนอัน ปีกมันเพิ่นเป็นคนเวียดนามแต่เพิ่นขายอาหารจีนมาโดยสมัยจันเลย ตัวนี้บ่แพงเด้เพิ่นขายให้อยู่สามสามสิบสามดอลลาร์สามสิบสามดอลลาร์รวมทั้งน้ำจิ้มเนี่ยรวมทั้งน้ำจิ้มที่เพิ่นเอาให้เราขอตัดแป๊บหนึ่ง โดยสมัยจันเลย ผู้ใดอยากสวยอยากงาม อยากหน้าขาวโจ๊กผูกคือยาชมพูเป็นสิวเป็นฝ้าหาย add ไลน์มาหายาชมพูนี่ add ไลน์มาหามาดอนน่ามาดอนน่าเป็นสุดละดิกับไผก็ได้ แล้วสมัยตอนนี้เคยได้ยินว่าเพลงนี่ไม่เคยได้ยินกับฟังซะ โอ้แม่จะ พูดนะโบ้ ต้องตัด ต้องตัดนะคะเป็ดค่ะ เป็ดอาบอาบเป็ดอาบน้ำในคลองเขาเอิ้นพวกเจ้ากินดอกพวกเจ้าสิตั้งข่อยเพิ่นว่าคันกินเป็ดห้ามเอิ้นกันกินว่าซั่นข่อยเอิ้นพวกเจ้าไปล่ะเมื่อมันข่อยหลงเอิ้นหรอบ่พุ่นน่ะโบ้ย อืม แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บขอปากกันแป๊บนึง อันนี้เป็นแบบว่าสันหลังมัน สันหลังมันกับซี่โครงมัน บอก ที่กินกับข้าว คุณอ่ะโอ้ยห่อนมันห่อนโอ้ยแม่จ๋าเอาใส่เตาอบสันเด้อืม ใส่เตาอบพุ่นอ่ะไอ้ขึ้นห่อนห่อนเห็นบ่ ใส่เตาอบอ่ะ โอ้แม่จ๋าแม่จ๋า พุ่นอ่ะโอ้ยพี่น้อง กินเป็ดเป็นตัวตัวเลยนะ โบ้ยโอ้ยห่อนห่อนห่อนพุ่นอ่ะอันนี้หน้าอกมัน โอ้หน้าอกมันเห็นบ่ หน้าอกมัน ขอเช็ดมือก่อนแป๊บหนึ่งจุดสารผ้า เช็ดสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคน อ๋อเย็นเย็นเย็น น้ำบริสุทธิ์ผุดพอง น้ำบริสุทธิ์ผุดพอง ส่งตรงจากก๊อกเบาเลยสมัยแต่ไหนอย่าลืม ครีมแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสโจ๊ะโพะขาวโจ๊ะโพะคนไหนอยากสวยอยากใสอยากฝ้าหาย add ไลน์มาหายายชมพูฝ้าหายแน่นอนด้วยสมัยแต่เลยค่ะจะตักข้าวเลยนะคะ ตักข้าวเลยนะคะจะกินกับข้าว นะคะโอ้ยจะกินข้าวส่วนบ่ออกมาตัวนี้ โอ้ยส่วนกับบ่ออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่วนก่อนแป๊บหนึ่งเป็นโสดลาดี้สิมีกับไผก็ได้ไม่ต้องกลัวเหงาไม่ต้องกลัวใคร <laughs> ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปี <laughs> แล้วใช่ไหมตันเลยเบา นี่มาได้สอนมาแล้ว อันนี้ออกไปนะคะ เอาน้ำออกไปนะคะอีฉันจะกินข้าวนะคะ ตักน้ำพริกใส่เลยค่ะ โบ้เลยสมัยแต่อันนี้เป็นแบบน้ำพริกอัน เพื่อนเอิญนี่ยังก็อัน หอมไหมหอมกับกระเทียมหอมกับกระเทียมเจียว มันแซ่บแล้วสิเผ็ดเผ็ดพูนะ มา เนี่ยโรยเลยเห็นบ่โรยเลย หอมกระเทียมเจียว ตอนแรกสิแกงกบแล้วสิแกงกบใส่ดอกแควันนี้อุ้ยมีอันนี้ มีอย่างก็ละอัน มีเป็ดมีเป็ดมีเป็ดโอ้ยลืมเป็ดมา เป็ดเกียบเป็นหมัน เป็ดเกียบเป็นหมันนะคะ ทำไมเกือบเป็นหมันเพราะว่ามันเจ้าชู้เป็ดมันเจ้าชู้ จะจัดมันทำหมันนะเนี่ยเห็นไหม อืม เบาเลยจะไม่ทันไหม อืมหนังกรอบ อืม อืม เลิศ เป็นเหมือนกัน อืม อืม แซ่บอืม มันเลิศ อืม ไปซื้อแล้ว สปริงเวล อยู่ร้านข้างถนนอ่ะ อยู่ร้านข้างถนนอ่ะ มันแซ่บซื้อเป็นแบบไหนก็ได้ ซื้อเป็นแบบโต แบบแบบเพิ่นซับแล้วก็ได้แต่ยังผู้โปมไหมยังผู้กินหลายยังผู้ก็ซื้อแบบโตมา อืม เอาเลยสมัยแต่ไหนกูนะหนังมันนะ หนังมันกรอบค่ะ มันหอมกินคำใหญ่บ่ได้ ลวกปากสวยๆฉันหมด อืม ซื้อมาเมื่อวานเลยเนี่ย อืมใส่ตู้เย็นเลย บัดนี้สิมากินเอาใส่อันเตาอบ ใส่เตาอบอุ่นบัดนี้โอ้หนังมันกรอบค่ะคุณอ่ะ อืม เลิศ อืม อืม พ่อใหญ่บอกกินเป็ด เขาเรียกว่าเป็ดมันกินแห้ง อืม นั่นผู้ผันมัก มักขนาดเป็ดเนี่ย ฝรั่งเพิ่นบ่คือเฮาเนาะฝรั่งเพิ่นบ่กิน แต่ฝรั่งบางคนก็กินอยู่เด้ แต่ว่าพ่อใหญ่บ่กินไง อืม มันแซ่บ มันเลิศ มันเลิศแต่มันแต่เลย เลิศนะคะ มันเลิศจริงๆที่มามาโอ้บ่เอิ้นบ่เอิ้นเพิ่นว่าเอิ้นนั่นพวกเจ้ากินเดี๋ยวพวกเจ้าสิสั่งข่อย มา <laughs> คือแล้วกินเป็ดห้ามเอิ้นกันเพิ่นว่าซั่นน่ะ อืม แล้วว่าข่อยยินเด้อแล้วข่อยแต่งกบก่อนจังสิเอิ้น